เตรียมพบกับซีรีส์ที่อาจเปลี่ยนนิยามของซีรีส์วายแอคชั่น เพราะไม่ใช่แค่บู๊ระห่ำแต่ยังแฝงไปด้วยปริศนาความลึกลับ และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเกินคาดเดากับ Red Moon and Wine คืนจันทร์เลือด ซีรีส์ที่กำลังจะเขย่าวงการ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้า นาทีมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าซีรีส์วายแนวแอคชั่น ระทึกขวัญเรื่อง Red Moon and Wine คืนจันทร์เลือด หนึ่งในสี่โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่อ Sea Destiny จากค่าย Make a Picture Production กำลังจะเปิดตัวพร้อมด้วยทีมนักแสดงนำที่น่าจับตามองได้แก่ฟลุก นิธิกรชัยวันและไลท์นฤศรการตารัมที่จะมาประชันฝีมือกันอย่างเข้มข้นเสริมทัพด้วยไรท์ณฐิตกวีกรวงศ์ที่จะเข้ามาเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราว แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้น คือการเปิดตัวในฐานะผู้กำกับครั้งแรกของ พีเอกภพตตา นักแสดงมากความสามารถที่เราคุ้นเคยกันดี พีเอกภพทุ่มเทความสามารถอย่างเต็มที่ในการสร้างสรรค์ ฉากแอคชั่นที่สมจริงเอฟเฟกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และภาพเสียงที่คมชัดระดับพรีเมียม เพื่อมอบประสบการณ์การรับชมที่เหนือความคาดหมายให้กับผู้ชมทุกคนเขาตั้งใจที่จะยกระดับมาตรฐานของซีรีส์วายแอคชั่นให้สูงขึ้นไปอีกขั้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนพระจันทร์สีเลือดอันน่าสะพรึงกลัวเมื่อกลุ่มโจรต้องเผชิญหน้ากับตำรวจในการต่อสู้ที่ดุเดือดณบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างการปะทะกันอย่างรุนแรงนำไปสู่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ใช่คุณ รับบทโดยฟลุก ถูกยิงต่อหน้าต่อตา ธนู รับบทโดยไลท์ทำให้ธนูตกอยู่ในความสิ้นหวังและสับสนอย่างสุดขีดเขาจึงขอความช่วยเหลือจากสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติและแล้ว เสือปีศาจแห่งจันทร์เลือด ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่แฝงไปด้วยเงื่อนงำที่จะเปลี่ยนชีวิตของธนูไปตลอดกาล แต่ที่น่าสนใจคือข้อเสนอของเสือปีศาจนั้นมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ และมันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่าง ใช่คุณ และ ธนู อย่างไร เรื่องราวความรักความสูญเสีย และการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะพัฒนาไปในทิศทางใด การได้รับข้อเสนอแห่งความเป็นอมตะจะนำพาพวกเขาไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย หรือจะนำพาพวกเขาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ห้ามพลาด Red Moon and Wine คืนจันทร์เลือด ซีรีส์จากโปรเจกต์ Sea Destiny ที่จะออกอากาศตอนแรกในวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาทางไวอา Sea Destiny Project Y Original Red Moon and Wine Series คืนจันทร์เลือด อยากทราบความคิดเห็นของคุณ คุณคิดว่าการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบแอคชั่น ระทึกขวัญจะสามารถดึงดูดผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหน และคุณคิดว่าการมีผู้กำกับที่เป็นนักแสดงมากฝีมืออย่างพีเอกภพจะส่งผลดีต่อคุณภาพของซีรีส์อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างเลยครับ บางคนอาจมองว่าการผสมผสานแนวนี้เป็นการเสี่ยงแต่บางคนก็อาจมองว่าเป็นความกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณคิดอย่างไร